สกลธีรอปรับแผนหาเสียงหลังผู้สมัครได้เบอร์รับกระแสดีขึ้นแต่ก็ยังวัดอะไรไม่ได้ธรรมชาติคนกรุงเทพมหานครมักตัดสินใจกันสัปดาห์สุดท้ายวางคิวปราศัยใหญ่ สิบสอง พฤษภาคมจองไทยญี่ปุ่นไว้แล้วนายสกลธีภัททิยกุลกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐค่ะในฐานะหัวหน้าทีมกรุงเทพมหานครเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะโดยย้ำนโยบายกทมของพลังประชารัฐยึดโยงกับนโยบายเช่นบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยนโยบายผู้สูงอายุส่วนภาพใหญ่ของกรุงเทพมหานครนั้นชูให้เป็นเมืองมหานครสามร้อยหกสิบองศาที่สามารถเชื่อมต่อจังหวัดรอบกรุงเทพให้การเดินทางเข้าสู่ศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครนั้นใช้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้แม้ปัจจุบันจะมีระบบโครงข่ายรถไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีการเสริมทางนี้หากพรรคพลังประชารัฐได้กลับมาเป็นรัฐบาลจะดำเนินการห้าจังหวัดรอบนอกให้เจริญไปพร้อมกันและกระจายความหนาแน่นไปจังหวัดรอบนอกด้วยส่วนยุทธศาสตร์การลงพื้นที่หาเสียงค่ะหลังได้เบอร์แล้วจะมีการใช้โมเดลเดียวกับในสมัยการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะลงพื้นที่กันทุกวันสลับไปแต่ละเขตโดยมีผู้ใหญ่ในพรรคสลับกันไปด้วยพร้อมจัดเวทีปราศัยทุกสัปดาห์ค่ะโดยช่วงเย็นวันนี้จัดเวทีปราศัยในฝั่งธนบุรีเหนือและจะจัดจนครบหกโซนในกทมส่วนเวทีปราศัยใหญ่โค้งสุดท้ายจะจัดขึ้นในวันที่สิบสองพฤษภาคมค่ะซึ่งจองที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเอาไว้แล้วส่วนการติดตั้งป้ายหาเสียงล่าช้าจะเป็นอุปสรรคหรือไม่นายสกลธียืนยันนะคะว่าไม่กังวลก่อนหน้านี้การแบ่งเขตยังไม่เรียบร้อยรวมถึงยังไม่ได้เบอร์ผู้สมัครก็ทำให้ประชาชนสับสนเพราะมีการติดป้ายแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะก็รอได้เบอร์ผู้สมัครก่อนถึงจะดำเนินการติดป้ายค่ะขณะเดียวกันกระแสตอบรับนะคะนายสกลธีบอกว่าดีขึ้นต่อเนื่องค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถวัดอะไรได้เพราะโดยธรรมชาติของคนกรุงเทพนั้นจะวัดกันช่วงสัปดาห์สุดท้ายในระหว่างทางก็เดินหน้าหาเสียงค่ะทิพานันแจ้งข่าวเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้แล้ววันนี้นะคะยืนยันพลเอกประยุทธ์ทำแล้วทำอยู่ทำต่อเดินหน้าโครงการไม่มีเว้นวรรคนางสาวทิพานันศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าวันนี้หนึ่งเมษายนนะคะเป็นวันแรกที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะคะจำนวนทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง รายซึ่งสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะก็คือหนึ่งวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นค่ะสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะในจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนค่ะสองก็คือวงเงินส่วนลดซื้อค่าก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดค่ะแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะคะและสามวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนค่ะก็สามารถใช้กับระบบขนส่งได้แปดประเภทนะคะได้แก่ขสมกค่ะรถไฟฟ้ารถไฟฟ้ามหานครหรือ เอ็ม อาร์ ที รถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินค่ะแล้วก็รถไฟโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทของรถนะคะส่วนสี่ก็คือมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟค่ะอุดหนุนค่าไฟจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะกรณีใช้ไฟเกินวงเงินที่กำหนดนะคะผู้มีสิทธิ์จะเป็นผู้รับภาระค่าไฟทั้งหมดค่ะและก็ห้าก็คือมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาอุดหนุนค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะกรณีที่ใช้น้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะคะผู้มีสิทธิ์ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทและจะต้องชำระส่วนเกินที่เหลือเกินหนึ่งร้อยบาทด้วยตัวเองค่ะแต่ถ้าผู้มีสิทธิ์มีการใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้มีสิทธิ์จะต้องเป็นผู้รับภาระค่าน้ำประปาทั้งหมดค่ะทั้งนี้นะคะก็ขอให้ประชาชนรีบยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยค่ะเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้ไม่ต้องหวั่นไหวต่อกระแสข่าวลือใดๆค่ะยืนยันพลเอกประยุทธ์เดินหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องไม่มีเว้นวรรคแม้จะมีการยุบสภาเพื่อมุ่งยกระดับสวัสดิการประชาชนนะคะซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ทำแล้วทำอยู่ทำต่อจนมีกระแสความนิยมสูงขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะทราบว่าตอนนี้มีความพยายามของบุคคลที่ไม่หวังดีค่ะออกอุบายเชิญชวนให้ประชาชนยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นการตอบแทนด้วยเงินจำนวนต่างๆซึ่งถือว่าการกระทำเหล่านี้นะคะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนค่ะทำให้เสียสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็มีความผิดนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะฉะนั้นก็ขอประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะคะหรือถ้าพบเบาะแสหรือการกระทำที่มีการแอบอ้างดังกล่าวให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยค่ะ ไฟป่ายังคงลุกลามมาเขาวังรีค่ะเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมสแตนบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วน GISTDA เผยค่ะมีพื้นที่เสียหายเบื้องต้นประมาณ แปดร้อยสามสิบสามจุดแปดศูนย์ ไร่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจบริเวณหมู่บ้านวังรีจังหวัดนครนายกค่ะหลังเกิดเหตุไฟป่าลุกลามเข้าเขาวังรีนะคะซึ่งพบว่าเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเตรียมพร้อมนำรถน้ำจำนวนหกคันสแตนบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะถ้าไฟป่าลุกลามลงเขาเข้าใกล้บ้านเรือนประชาชนเจ้าหน้าที่จะดำเนินการป้องกันได้อย่างทันท่วงทีขณะเดียวกันนะคะช่วงเช้าวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ไฟป่าและประชาชนจิตอาสาประมาณสองร้อยห้าสิบสองคนค่ะที่ขึ้นเขาวังรีไปทำแนวกันไฟนะคะและช่วงกลางคืนก็จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเตรียมความพร้อมหากไฟป่าลุกลามอยู่บนยอดเขาและลงมาใกล้บ้านเรือนประชาชนก็จะใช้รถน้ำดับเพลิงฉีดสกัดไม่ให้ลุกลามและให้อยู่ในวงจำกัดให้ได้โดยมีการเตรียมพร้อมเฝ้าระวังกันทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะขณะ GISTDA เองนะคะติดตามสถานการณ์และใช้ดาวเทียม Landsat แปด ของวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะตอนนี้พบว่ามีพื้นที่ได้รับความเสียหายจากการเผาไหม้เบื้องต้นแล้วนะคะประมาณ แปดร้อยสามสิบสามจุดแปดศูนย์ ไร่ค่ะทั้งนี้อาจจะมีพื้นที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมในบริเวณพื้นที่ที่มีเมฆปกคลุมอยู่ด้วยเนื่องจากว่าเป็นจุดหนึ่งที่เกิดไฟลุกลามค่ะส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดแพร่ค่ะนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะคะบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ตอนนี้ทางจังหวัดเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ป่าเนื่องจากร้อยละเก้าสิบของจุดฮอตสปอตนะคะมาจากบริเวณดังกล่าวและถ้าพบผู้ฝ่าฝืนจะดำเนินคดีในทันทีค่ะเบื้องต้นตอนนี้ประชาชนเริ่มป่วยและฝุ่นนั้นได้กระทบไปถึงสุขภาพของประชาชนแล้วจึงเน้นย้ำนะคะให้ทางสาธารณสุขช่วยดูแลประชาชนอย่างเต็มที่แม้ว่าภาพรวมยังไม่มีอะไรน่ากังวลแต่จังหวัดก็จัดชุดลาดตระเวนค่ะคุมเข้มป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ประกอบกับมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดทางนี้คาดว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีหกหกที่ใกล้จะถึงนี้นะคะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลักหมื่นคนอีกด้วยส่วนประเทศไทยตอนนี้อากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ค่ะสูงสุดที่ภาคเหนือที่อาจจะเจอฝนตกบางพื้นที่เตือนค่ะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกโดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะประเทศไทยตอนบนอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะโดยมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ที่ภาคเหนือกับภาคกลางซึ่งภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยค่ะขณะเดียวกันนะคะประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่มีลมกระโชกแรงในบางแห่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ก็มีฝนฟ้าคะนองเช่นกันกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะฝ่ายปกครองบุกจับร้านคาราโอเกะเมืองจันทบุรีแฝงค้ากามค่ะช่วยเหลือเด็กสาววัย สิบหก ปีได้ถึง สาม คนแจ้งข้อหาค้ามนุษย์กับเจ้าของร้านนายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองค่ะสั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะสองแห่งที่อยู่ในซอยตรอกเมตตาหนึ่งตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากมูลนิธิ Destiny Rescue ร่วมกับมูลนิธิ Emmanuel Foundation หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศทำงานด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์นะคะซึ่งเขารายงานมาว่ามีร้านคาราโอเกะสร้างความเดือดร้อนรำคาญมีการแอบแฝงนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาขายบริการให้กับลูกค้าเจ้าหน้าที่แบ่งเป็น สาม ชุดค่ะชุดแรกบุกเข้าไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะซอยตรอกเมตตาหนึ่งนะคะพบนางสาวแอร์แสดงตัวเป็นคนดูแลร้านจากการตรวจสอบนะคะพบว่านอกจากจะมีการแฝงขายบริการทางเพศเด็กแล้วร้านคาราโอเกะแห่งนี้นะคะยังเปิดสถานบริการโดยแบบไม่ได้ขออนุญาตด้วยจึงจับกุมดำเนินคดีนะคะข้อหาหนักเลยค่ะความผิดฐานค้ามนุษย์และตั้งสถานบริการไม่ได้รับอนุญาตชุดที่สองค่ะก็บุกเข้าไปร้านคาราโอเกะอีกแห่งหนึ่งพบนายสอนแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านนะคะก็ตรวจสอบพบว่ามีการแฝงขายบริการทางเพศเด็กจริงค่ะแล้วก็เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยโดนข้อหาหนักเหมือนกันนะคะก็คือข้อหาค้ามนุษย์และตั้งสถานบริการไม่ได้รับอนุญาตส่วนชุดที่สามค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์ภายในโรงแรมบริเวณใกล้เคียงค่ะช่วยเหลือผู้เสียหายมาได้สามคนอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็พาตัวเข้าไปสู่กระบวนการกลไกการส่งต่อระดับชาติสัมภาษณ์คัดกรองคัดแยกโดยสหวิชาชีพแล้วก็เตรียมส่งตัวเข้าบ้านพักเด็กเพื่อจะฟื้นฟูสภาพจิตใจจากการตกเป็นเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News